ในเมืองไทยอาจมีภัยพิบัติ ภัยพิบัติมีอยู่ได้หลายแห่ง ฉะนั้นก็ต้องเตรียม เตรียมใจ เตรียมกาย และเตรียมสถานการณ์ ที่จะดูว่าจะมีอย่างไร ถ้าดูจริงๆเมืองไทยนี้ก็นับว่าดีมาก ที่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ แต่ก็เกิดขึ้นก็มีอยู่แล้ว คือน้ำท่วมก็มี แผ่นดินไหวก็มี พายุก็มี ก็ต้องเตรียมที่จะมีพายุ แต่อาจไม่รุนแรงเท่าที่จะเป็น พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้า ณ ศาลาดุสิดาลัย เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดสาม แมกนิจูด ที่เกิดขึ้นในภาคเหนือจากรอยเลื่อนพะเยา ในช่วงเย็นของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สร้างความตื่นตระหนกให้คนไทย เพราะแผ่นดินไหวครั้งนี้ ถือว่ามีขนาดความรุนแรงมากที่สุดในรอบหลายสิบปี ที่ประเทศไทยเคยประสบมา อย่างไรก็ตามในประเทศไทยไม่ได้มีเพียงแค่รอยเลื่อนพะเยาเท่านั้น เพราะแหล่งกำเนิดของแผ่นดินไหวนั้นมาจากรอยเลื่อนที่มีพลัง ซึ่งเมื่อรอยเลื่อนใดรอยเลื่อนหนึ่งขยับก็มีโอกาสที่รอยเลื่อนอื่นๆจะขยับตาม และทำให้เกิดแผ่นดินไหวในจุดอื่นๆตามมาได้อีกเช่นกัน ซึ่งรอยเลื่อนมีพลังในประเทศไทยเคยเกิดขึ้นแล้ว เก้า แห่งด้วยกัน และจากการรายงานของกรมทรัพยากรธรณีพบว่าปัจจุบันประเทศไทยมีรอยเลื่อนที่มีพลังทั้งหมด สิบสี่ รอยเลื่อน โดยกระจายอยู่ใน ยี่สิบสอง จังหวัด ได้แก่ หนึ่ง รอยเลื่อนแม่จัน สอง รอยเลื่อนแม่อิง สาม รอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน สี่ รอยเลื่อนเมย ห้า รอยเลื่อนแม่ทา หก รอยเลื่อนเถิน เจ็ด รอยเลื่อนพะเยา แปด รอยเลื่อนปัว เก้า รอยเลื่อนอุตรดิตถ์ สิบ รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ สิบเอ็ด รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ สิบสอง รอยเลื่อนเพชรบูรณ์ สิบสาม รอยเลื่อนระนอง สิบสี่ รอยเลื่อนคลองมะรุ่ย แผ่นดินไหวคือปรากฏการณ์สั่นสะเทือนหรือเขย่าของพื้นผิวโลกเพื่อปรับตัวให้อยู่ในสภาวะสมดุลซึ่งแผ่นดินไหวสามารถก่อให้เกิดความเสียหายและภัยพิบัติต่อบ้านเมืองที่อยู่อาศัยสิ่งมีชีวิตส่วนสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวนั้นหากไม่นับรวมสาเหตุที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ด้วยการทดลองระเบิดปรมาณูการระเบิดเพื่อทำเหมืองแร่หรือการสร้างเขื่อนหรือการขุดเจาะน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติและอาจรวมไปถึงการขุดเจาะน้ำบาดาลซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดแผ่นดินไหวได้และเกิดขึ้นไม่บ่อยแล้วสาเหตุหลักตามธรรมชาติที่เป็นต้นเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดก็คือ กระบวนการขยายตัวของเปลือกโลกและการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน ถ้าจะมองจากแผ่นดินและลักษณะทางภูมิศาสตร์จะพบว่าตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิประเทศของประเทศไทยจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อภัยแผ่นดินไหวในเกณฑ์ต่ำแต่ก็มีแนวแผ่นดินไหวรุนแรงปรากฏอยู่ตามรอยเลื่อนต่างๆทั้ง สิบสี่ รอยเลื่อนที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ในปัจจุบันพบว่ามีความพยายามอย่างมากในหลายประเทศที่ได้รับอันตรายจากแผ่นดินไหวกำลังพยายามศึกษาและทำความเข้าใจถึงกลไกของการเกิดแผ่นดินไหวซึ่งทำนายว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเมื่อใดที่ไหนขนาดใดตราบจนปัจจุบันแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จจะมีก้าวหน้าอยู่บ้างที่สามารถทำนายการเกิดแผ่นดินไหวได้บ้างในบางครั้งแต่ยังเป็นเพียงการศึกษาอยู่ดังนั้นขณะนี้จึงกล่าวได้ว่ายังไม่มีผู้ใดสามารถพยากรณ์แผ่นดินไหวได้อย่างถูกต้องแม่นยำแต่อย่างใดดังนั้นในบางโอกาสก็จะพบว่ามันได้เกิดในบางสถานที่ที่ไม่มีใครคิดถึงและเมื่อสภาพแวดล้อมของสถานที่แต่ละแห่งบนโลกไม่เหมือนกันดังนั้นความเสียหายหรือความหายนะต่างๆจึงไม่เหมือนกันอย่างไรก็ตามถึงแม้เราจะขาดความสามารถระดับสูงในการพยากรณ์ภัยแผ่นดินไหวก็ตามแต่นักธรณีวิทยาก็พอมีความรู้ว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนั้นจะเกิดแผ่นดินไหวอย่างนุ่มนวลก่อนโดยอาศัยการติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังคลื่นแผ่นดินไหวณตำแหน่งต่างๆสัญญาณที่อุปกรณ์เหล่านี้ได้รับจะถูกนำมาสังเคราะห์เพื่อให้รู้ตำแหน่งเวลาและความเป็นไปได้ที่จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดและระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหววัดได้จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นขณะเกิดและหลังเกิดแผ่นดินไหวเช่นความรู้สึกของผู้คนลักษณะที่วัตถุหรืออาคารเสียหายหรือสภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงเป็นต้นโดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้คำนวณขนาดของแผ่นดินไหวเป็นมาตราเมอร์คิวรีและประกาศให้ประชาชนรับรู้ในรูปแบบดังนี้ขนาดของแผ่นดินไหวตามด้วยตัวเลขเช่น ห้าจุดศูนย์ เป็นต้นขนาด หนึ่งถึง สองจุดเก้า เกิดการสั่นไหวเล็กน้อยผู้คนเริ่มมีความรู้สึกถึงการสั่นไหวบางครั้งรู้สึกเวียนศีรษะ สาม ถึง สามจุดเก้า เกิดการสั่นไหวเล็กน้อยผู้คนที่อยู่ในอาคารรู้สึกเหมือนรถไฟวิ่งผ่าน สี่ ถึง สี่จุดเก้า เกิดการสั่นไหวปานกลางผู้ที่อาศัยอยู่ทั้งภายในอาคารและนอกอาคารรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนวัตถุห้อยแขวนแกว่งไกว ห้าถึง ห้าจุดเก้า เกิดการสั่นไหวรุนแรงเป็นบริเวณกว้าง เครื่องเรือนและวัตถุมีการเคลื่อนที่ หกถึง หกจุดเก้า เกิดการสั่นไหวรุนแรงมาก อาคารเริ่มเสียหายพังทลาย เจ็ดจุดศูนย์ ขึ้นไป เกิดการสั่นไหวร้ายแรง อาคารสิ่งก่อสร้างมีความเสียหายอย่างมาก แผ่นดินแยก วัตถุที่อยู่บนพื้นถูกเหวี่ยงกระเด็น แม้จะไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศไทยรุนแรงมากนัก แต่เพื่อความไม่ประมาท ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมมาตรการข้างต้น โดยมีภารกิจในการตรวจวัดแผ่นดินไหวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศเป็นประจำ ตลอดจนวางแผนจัดตั้งโครงการลดภัยพิบัติจากแผ่นดินไหว ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสาธารณชนได้ ประเทศไทยมีความเสี่ยงภัยแผ่นดินไหวต่ำ ส่งผลให้ประชาชนทั่วไปไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ และถือเป็นเรื่องไกลตัว ทำให้ขาดการเตรียมพร้อม และเตรียมตัวป้องกันภัยแบบถูกวิธี ประชาชนควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเกิดแผ่นดินไหว หนึ่ง เมื่อเกิดแผ่นดินไหวให้อยู่อย่างสงบ มีสติ คิดหาหนทางที่ปลอดภัย สอง หมอบอยู่บริเวณที่สามารถป้องกันสิ่งของหล่นใส่ เช่นบริเวณใต้โต๊ะ ใต้เตียง หลีกเลี่ยงให้ห่างจากหน้าต่าง หากอยู่นอกอาคารให้อยู่ในที่โล่ง อยู่ให้ห่างจากสิ่งห้อยแขวนต่างๆ สาม ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองจากภัยแผ่นดินไหว แผนที่บริเวณเสี่ยงภัยแผ่นดินไหวของประเทศไทย พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการกำหนดพื้นที่เสี่ยงภัยออกเป็น ห้า ระดับ พบว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการเกิดแผ่นดินไหวสูงสุดของประเทศไทย คือพื้นที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือ ตามรอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนเมย และรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน พื้นที่ที่มีความรุนแรงรองลงมาในระดับความเสี่ยงน้อยถึงปานกลางคือ บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันตกและภาคใต้ตามแนวรอยเลื่อนแม่ทา รอยเลื่อนแม่จัน รอยเลื่อนพะเยา รอยเลื่อนเถิน รอยเลื่อนระนอง และรอยเลื่อนคลองมะรุ่ย ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น จัดอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อย และไม่มีความเสี่ยงที่จะต้องออกแบบอาคารรองรับแผ่นดินไหวแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ดี ถึงแม้ภาคกลางจะจัดอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยน้อยก็ตาม แต่ยังมีพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวในบริเวณที่เป็นดินอ่อน และมีอาคารสูง ซึ่งสั่นไหวได้ง่ายจากแผ่นดินไหวใหญ่ระยะไกล เช่นกรุงเทพและปริมณฑล อาคารประเภทไหนที่เสี่ยงต่อแผ่นดินไหวมี สองถึงสาม ประเภท คือพวกตึกแถว ซึ่งเสาเข็มมีขนาดเล็ก และการก่อสร้างไม่ได้ควบคุมคุณภาพงานให้ดี อีกประเภทคือพวกอาคารไร้คาน นิยมกันมาก เพราะก่อสร้างได้รวดเร็ว เช่นอาคารจอดรถ อาคารสำนักงาน พวกนี้ก็เสี่ยงมาก การตรวจสอบอาคารเป็นเรื่องจำเป็นที่ควรดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ ไม่ควรหลีกเลี่ยง เพียงเพื่อแค่ลดค่าใช้จ่าย แต่สุดท้ายเมื่อเกิดเหตุร้าย หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ตัวเจ้าของอาคารเองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งจะได้ไม่คุ้มเสียกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไป ในปัจจุบันมีอาคารที่ต้องตรวจสอบตามกฎหมาย เก้า ประเภท ได้แก่ หนึ่ง อาคารสูง สอง อาคารขนาดใหญ่พิเศษ สาม อาคารชุมนุมคน สี่ โรงมหรสพ ห้า โรงแรม หก อาคารชุด เจ็ด อาคารโรงงาน แปด ป้าย เก้า สถานบริการ นอกจากแผ่นดินไหวแล้ว โดยทั่วไปการถล่มของตึกในระหว่างการก่อสร้างอาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการก่อสร้างไม่ถูกต้องหรือไม่มีแผนการก่อสร้าง สอง การเร่งรีบในการก่อสร้าง สาม อาจจะเกิดจากการออกแบบผิดพลาด สี่ การใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน ห้า ฐานรากวิบัติเกิดเสาเข็มหักหรือเสาเข็มหนีศูนย์ หากเราไม่ใช่เจ้าของอาคาร แต่เป็นเพียงผู้ใช้อาคาร หรือผู้อยู่อาศัยก็สามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบอาคารได้ โดยการช่วยสอดส่องตรวจตราแทนภาครัฐได้อีกทางหนึ่ง ถ้าอาคารที่ท่านใช้หรืออยู่อาศัยเข้าข่ายต้องตรวจสอบแล้ว ท่านสามารถสอบถามไปยังเจ้าของอาคารถึงใบรับรองการตรวจสอบอาคาร วงเล็บรอหนึ่งและใช้สิทธิที่พึงควรในการกระตุ้นให้มีการดำเนินการให้เรียบร้อยโดยเร็ว ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ต่อตัวท่านและครอบครัวของท่านในปัจจุบันได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์การตรวจสอบอาคารขึ้นในกฎกระทรวงกำหนดคุณสมบัติเฉพาะของผู้ตรวจสอบ หลักเกณฑ์การขอขึ้นทะเบียน และการเพิกถอนการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบ และหลักเกณฑ์การตรวจสอบอาคาร พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และได้แบ่งการตรวจสอบอาคารและอุปกรณ์ประกอบของอาคารเป็นสี่ส่วนหลักๆด้วยกัน คือ หนึ่ง การตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคาร สอง ความปลอดภัยของระบบและอุปกรณ์ประกอบของอาคารสาม การตรวจสอบสมรรถนะของระบบและอุปกรณ์ต่างๆของอาคารเพื่ออพยพผู้ใช้อาคาร สี่ การตรวจสอบระบบบริหารจัดการความปลอดภัยในอาคาร ความมั่นคงและความแข็งแรงของอาคารเป็นสิ่งสำคัญต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเฉพาะผู้ใช้อาคาร เพราะหากอาคารขาดความแข็งแรงปลอดภัย จะทำให้อาคารโค่น ทรุด และพังทลายลงมาในที่สุด ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโครงสร้างของอาคารเกิดความเสียหายนั้น อาจเกิดได้จากการที่อาคารดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆ เช่นอัคคีภัย อุทกภัย แผ่นดินไหว การต่อเติม ดัดแปลงอาคารที่มีอยู่เดิม การขาดการบำรุงรักษาอาคารอย่างเป็นประจำและต่อเนื่องเป็นต้น หากคุณได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ตึกกำลังจะถล่ม จะเอาตัวรอดอย่างไร เรามีคำแนะนำมาฝากดังนี้ หากอยู่ภายในอาคารและยังไม่เกิดการถล่ม ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาด หลีกหนีจากหน้าต่างให้ไกลที่สุด ก้มตัวหลบข้างเฟอร์นิเจอร์ ให้อยู่ในตำแหน่งสามเหลี่ยมแห่งชีวิต หากตึกถล่มลงมาแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ บ้วนน้ำลายออกมาเล็กน้อย ใช้น้ำลายหาทิศทางที่ถูกต้อง ใช้มือถือโทรหาเจ้าหน้าที่ หรือตั้งสถานะในโซเชียลมีเดีย ป้องมือหายใจเพื่อเก็บออกซิเจนอันเล็กน้อย ใช้วิธีเคาะเพื่อบอกตำแหน่ง และให้ใช้วิธีตะโกนเป็นวิธีสุดท้าย ให้ยื่นมือไปที่มีแสงลอดเข้ามา เพื่อบอกตำแหน่งแก่หน่วยกู้ภัย อย่างไรก็ตาม การเตรียมพร้อมรับมืออย่างมีสติ รับฟังข่าวสารที่ถูกต้อง ร่วมมือกันแก้ไขช่วยเหลือ ในยามเมื่อเกิดสถานการณ์นั้น จะทำให้ลดการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ ภัยพิบัติ รู้ทัน รับมือได้